สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับวันนี้มาเรียนรู้วิธีการทำสาวให้กับต้นมะเขือครับมะเขือเปราะมะเขือตอแหลของเราครับ หลังจากเราทำสาวให้เขาแล้ว เราก็จะเสริมเพิ่มเติมวิธีการชำกิ่งที่เราตัดทิ้งไป ให้เกิดเป็นต้นใหม่ ง่ายๆทำแบบนี้ครับ เมื่อเราทำสาวให้เขาเรียบร้อยลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็ จะเอา กิ่งของเขานี่นะครับเอาไปชำ นะครับนี่เราตัดลักษณะนี้นะครับ ตัดแล้วหลังจากนี้ไปเราก็จะเอาไปชำนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับประโยชน์ของการชำกิ่งของต้นมะเขือนี้นะครับก็คือ เราจะได้มะเขือที่ออกดอกออกผลเร็วขึ้น เพราะว่ามะเขือต้นนี้ เขาออกลูกไปแล้วถ้าเราใช้กิ่งของเขาไปปักชำแบบควบแน่นนะครับ แล้วเขาก็จะออกดอก ง่ายๆออกเร็ว ขั้นตอนในการหลังจากนี้นะครับเราก็จะควั่นครับนี่ครับใช้มีดหั่นใต้ตาที่เขาเกิดยอดนี้นะครับ ขูดออกไป ขูดเปลือก เขาออกลักษณะนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ ให้เขาแตกรากรอบๆที่เราควั่นนี้นะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเพิ่มเติม โดยใช้น้ำยาเร่งรากนี้นะครับ มาทา เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ ติดรากเร็วขึ้น ปล่อยแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ไปเตรียมดิน เอาใส่กับ แก้วกาแฟเก่าลักษณะนี้นะครับเจาะตูดเขาหน่อยนึง นะครับเอาดินเอาน้ำลงไปในนี้ให้มันหมาด เราก็จะใช้ ปักลงไปในนี้ ปักลงไปประมาณสัก3 เซนครับ แล้วเราก็กด ให้แน่นเลยนะครับ เรียกว่าการชำมะเขือแบบควบแน่นครับ โดยใช้ กระถางนี้นะครับลงไปใน ถุง เห็นไหมครับลงไปในถุงแล้วเราก็ ปิด ตรงนี้นะครับ โดยใช้เชือก ผูกให้แน่นนะครับ ไม่ให้อากาศเข้าไป ถุงถ้าเป็นถุงทึบก็ดีครับเพื่อป้องกันแสง อย่างนี้ครับเรียบร้อยแล้วเราก็ เอาไปวางไว้ในร่ม เราเอาไปวางไว้ในร่มประมาณสัก อาทิตย์2 อาทิตย์ครับเขาก็จะ แตกยอดใหม่ แสดงว่ารากเขาเริ่มออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ถุง ที่เราชำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ แวบเห็นไหมครับ กิ่งยอดไม่ เหี่ยวเลยนะครับเขากำลังจะ แตก ยอดใหม่ก็มี นี่เห็นไหมครับ แสดงว่า รากในนี้เริ่ม เดินแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวางไว้ในนี้ต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งเป็น2 อาทิตย์นะครับ เพื่อให้เขาออกรากมากกว่านี้แล้วเราก็เอาไปปลูกอีกทีหนึ่ง นี่แหละครับก็คือวิธีง่ายๆในการ ทำสาวให้มะเขือ เรียบร้อยแล้วเราก็เอากิ่งที่เราตัดออกนั้นนะครับมา เป็น ชำควบแน่นอีกทีหนึ่งเราก็จะได้มะเขือ เปราะมะเขือตอแหลเพิ่มขึ้น หลังนี้ก็จะเอาไปปลูกแล้วก็ลดระยะเวลาในการออกลูกออกผลเร็วขึ้น ประโยชน์2ต่อเลยครับทำสาวให้ต้นมะเขือเรียบร้อยแล้ว เราก็ยังได้ กิ่งเอาไปชำควบแน่นอีก ประโยชน์แบบนี้เกษตรรั้วบ้านนำมาฝากครับอย่าลืมนะครับลองทำดูครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ